นำรถบรรทุกน้ำดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นนทบุรี นางกาญจนา สุภารมย์ สท.เขตหนึ่ง ร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง นำรถ ฉีดน้ำพ่นลด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่หมู่บ้านบัวทองธานี ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นางกาญจนา สุภารมย์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเขตหนึ่ง กรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดนนทบุรี ประธานชมรมอาสาพัฒนาจังหวัดนนทบุรี นำทีมร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง องค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง นำรถน้ำจำนวนสองคัน ฉีดน้ำตามถนนของหมู่บ้าน เพื่อลดฝุ่นละอองเนื่องจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงมีผลกระทบกับประชาชน นางกาญจนา สุภารมย์ สท.เขตหนึ่ง ได้กล่าวว่าเราจะลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า บนท้องถนน เราจึงให้รถน้ำมาฉีดล้างถนนให้กับหมู่บ้านบัวทองธานี เพราะว่าหมู่บ้านบัวทองธานีติดถนนใหญ่หรือถนนกาญจนาภิเษก และยังอยู่ใกล้กับสวนไร่นา ซึ่งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มีจำนวนมาก จนบางครั้งต้องใส่หน้ากากปิด และมีชาวบ้านร้องเรียนมา วันนี้เราจึงมาบรรเทาให้กับประชาชน พ่อแม่พี่น้อง โดยการล้างถนน ซึ่งถนนเส้นนี้มีรถแล่นผ่านเป็นจำนวนมาก ที่วิ่งผ่านไปหลายหมู่บ้าน ฝากไปยังผู้ที่ทำสวนทำนาทำไร่ อย่าเผาป่า ซึ่งทุกวันนี้ฟางมีค่ามัดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามารถนำไปขายได้ เพราะว่าฝุ่นละอองเกิดจากการเผาป่า มีเยอะมากค่ะ ขอความร่วมมือกับประชาชนให้ช่วยกันบอกต่อด้วย ป้าน้องอายุ ห้าสิบเก้า ปีได้เล่าว่า ทุกวันนี้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ยิ่งช่วงเช้าเวลาตื่นนอนขึ้นมา ควันฟุ้งเต็มไปหมด ตามอากาศทีแรก ก็นึกว่าเป็นหมอก แต่ไม่ใช่ มันเป็นควัน เป็นฝุ่นไปไหนมาไหน ต้องใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งที่หมู่บ้านอยู่ติดกับท้องนา ซึ่งชาวนาเขามาเผาฟางข้าว ทำให้ควันลอยไปตาม ลม ฟุ้งกระจายตามอากาศ
คะเราจะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองบนท้องถนนโดยให้รดน้ำเราให้รดน้ำมามาล้างถนนให้กับหมู่บ้านบัวทองธานีค่ะเพราะว่า หมู่บ้านบัวทองธานั้นธานีนะคะติดถนนใหญ่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะอยู่ใกล้กับสวนไร่นาแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะฝุ่นละอองเนี่ยเข้ามานะคะบางครั้งเนี่ยต้อง ปิดหน้ากากนะคะแล้วชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนมาวันนี้เรามาบรรเทาให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยการล้างถนนซึ่งถนนเมนแห่งนี้มีรถแล่นผ่านไปมาหลายหมู่บ้านเป็นจำนวนหมื่นๆคันค่ะ ฝากไปยังผู้ที่ทำสวนทำนาทำไร่นะคะอย่าเผาป่านะคะฟางเดี๋ยวนี้มีค่าไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมัดเอาไปขายได้แล้วก็ช่วยกันเพราะว่าฝุ่นละอองในอากาศนั้นเกิดจากการเผาป่าก็เยอะขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบอกต่อด้วยค่ะ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน